กับข้าวเฮามื้อนี้พี่น้อง มีสองสามอย่างครับ เอาพี่น้องนี่ หนังครับสิกี้หนังนำครับ ทุบแล้ววันนี้ทุบแล้ว กลับมาทางนี้พี่น้อง กลับมาทางทุกคาราบาวลุยไฟครับ กีหนังกินกับข้าว
พี่เมือง เอาตามมามา
รอบเดียวจบ
อืม
ปิดตำนาน
ไปวันพี่น้องเรียบร้อย อืม
สีสัน
ตอนนี้ที่ตั้งเหนือพัดลมมันนี่นะเจ๊
สวัสดีสวัสดีครับพี่น้อง ตำแก้วกับแกงปลาบ่วะแกงปลาใช่ครับขมบ่
แม่นแกงปลาจ้าพัดลม
ครับแกงขมพี่น้องเอ้ยแซ่บอีกแล้วมื้อนี้เมนูเฮา เฮ็ดหยังอ่ะเนี่ย
มันมันละลายก็
ฮะ
เฮ็ดกระด้างข้างค้อนแสดงนี่พนนะ
มันยังแข็งอยู่นิดนึง
แม็กซี่ใช้เฮ็ดกระดัง
บ่ล่ะมันเอามาให้เบิ่ง
บอเราเอามาให้เบิ่ง
เฮ็ดหยังอะเฮ็ดกระดัง
เด็กกระด้างเฮาสิสุกใส่
มันใส่แต่สุก
ต้มไว้ซุปบ่
มะเขือ
มันต้องแช่น้ำตะกอนจังต้มอืมเสีย
แต่มะเขือบ่มี เก็บไว้กินทำไม
เสียผู้เชี่ยวชาญนี่เปียง
ตำแก้วพี่น้องเอ้ย
ต้มเป็นชั่วโมงพุ่น
โอ้ยเพิ่งยังปะนะ
ไม่เห็นบ่อ่อนนี่เนี่ย
เมนูเราวันนี้ตำแก้ว นะฮะ โอ้สุดยอด
มาเลย
มันจะจงไว้ยังไงเดียวนะ
จะมาเหียงใส่เลย
จงมายัง
โอ้
ตัวนี้หัวจักยัง
เสียงเดียวกันเลย
นี่ยังมันหลายเลยดิ
น้อยเดียว ฮะ ระเบิดเลย
เสียงกันพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ้า อัดไงเรา
ใส่น้ำเลยว่ามันจังไรวะ
อย่าแย่งกันใส่ มันสิโพด ใจว่า
สุรสมันยังอึดนี่
บ้านนี้บ่กินน้ำปลาบ้านนี้กินแต่เกลือกับปลาแดก
เออกินแต่เกลือกับปลาแดก
เอาบ้านเขากินจังซั่น
เกลือก็ยังบ่อยากใส่เลย
เกลือไม่ยังใส่
ปลาแดกอะไรก็ชอบควรล่ะ
บ้านเขาบ่ใส่หลายอย่างคือบ้านเฮา บ้านเฮามีหยังใส่
รสดีก็ไม่ได้กินเหือน
กินน้ำปี
กินแต่ยำปีใส่นี่ก่อน
เนี่ยบ้านมันหันกินหอมอย่างแน่ก่อนเนี่ย
แต่หลายอย่าง
ลาบไก่ป่า
เนี่ยบ้านจะมือป่ะ
อยู่
เนี่ยมันที่มันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ด
หก หกมือหกมือ
หนึ่ง
หกมื้อ
สอง
ยายมันกระเด็นเลยตา
นอนเว้นจนข้าง
โอ้ยเจ็ดมือแล้วเนี่ย
เลย อยู่ตอนเคี้ยวหกมือ
บ่นี่เจ้าห้องมือได้กินหอมอย่างแน่
มีมือหนึ่งกินแต่เช้าก็นั่งเที่ยงก็นั่งแรงกินเนื้อเออ มันก็มีหลายอย่างอยู่มือได้บ่มีก็เข้ากับขาเป็ดเป็ดกับบ่อึด
ตะเวนนะเป็ดเออ
ก็มีแต่เป็ด
ที่ชอบมาไก่
ลาบบ่
ในไก่ป่าเป็ดบ่
มือที่ช้ามากับนก
เขาเจ้าต้ม
มือที่ชี้มากับนกคือ
ต้มเป็ดต้มเป็ดแซ่บบ่
แล้วก็ลาบเลือด
เก่า บัดนี้บ่มีบัดนี้
แซ่บ
บัดนี้ปลาบัดนี้
เขาเจ้าต้มใส่น้ำมันหอยเด้อ
บ่
อืม ในเฮือนน่ะต้มปลาก็ใส่น้ำมันหอยหน่อยหนึ่ง
นะ
แซ่บบ่วะ
ก็แซ่บของเขาเจ้าอยู่เด้ ก็ว่ามันมีรสชาติต้มปลาต้มเป็ดนี่เจต้มไก่ต้องใส่น้ำมันหอยนิดนึง
หมด
กระแสของเขาอยู่เลย
นะ ป้าต้มให้กินดอกตัวประเทศเขาบ่มีอัน
เฮ็ดคือกัน ถ้าเรื่องแกงเนี่ยของข่อย
คือ คือว่าเฮ็ดกับเขามาจากไทยก็แปลว่าเขาไทยก็จะกินนอกจากเหนือ
โอ้ยบ่เป็นได้พวกผัดนี่ กับข้าวไทยเฮ็ดบ่เป็นป้าเขาเฮ็ดเป็นอยู่ อัน เฮ้ยยังว่าแจ่วหวานพันข้าวปุ้นนะเจ๊เขาเฮ็ดเป็นเขาเบิ่งแล้วเฮ็ดเขาได้เขาสิเฮ็ดตามมื้อได้ มีเผาปลาแล้วเขาสิเฮ็ดแจ่วหวานให้กิน สูตรบ้านข่อย
เขาใส่เกลือนั่นได้ หากระปุกไว้ไหม กระปุก
เรียบร้อยแล้วบ่นี่
เนี่ย
ไอ้เบิ่งเป็นหน้าสีสันหน้าไหน
ให้มันเลยมุนๆก่อน
มันยังบ่ถือคน
เฮามักมุนๆเด้อครับ
เข้มแล้วบ่
ยังบ่เทิงปลาแดกดอกปลาแดกใส่พ่อ
เข้มก่อนแน่จังเว้า
ปลาแดกใส่พ่อให้มันอันนี้
เห็นว่ามันเข้มเป็นหั่น
แม่ซิมให้แม่ซิมให้
พ่อ
โอ้จะสินอนอยู่นอนกินได้ยามเมียลูกขึ้นเฮ็ดกินดีๆแน่
เฮ็ดว่าคำตาลสิไปตำหมักพริกฝั่งนั้น
ว่าพ่อปลาแดกเนี่ย
ก็บ่พอเฮาใส่บ่ให้มันตำมุนซื่อๆหมักเผ็ด ใส่เข้าไป
สดกับพ่อ
เออเออ
เออ
เจ้า ข่อยนั่งเบิ่งเราบังหัน หันสบายพอใจข่อยละพ่อ
กระโดดลายเลย กระโดดลายเลยพอเลยเด้
อ้าวนี่แบบพริกแบบว่า
บ่เผ็ดบ่
เดี๋ยวเขาเชิญมาตำแก้วบ่เนาะคันบ่เผ็ด
มันพริกแบบเผ็ดไหม
มาชิมดู
นั่นน่ะ
มาเผ็ดมาชิม
อ้าวกระจกเอาตี
จกเอา ติดกระสอบติดข้อมือ
เป็นน้ำลายเหนียวเลยอ่ะ
หันมือขึ้น
เผ็ดน้ำลายเหนียวเลย
เลียเลย
อืม
เป็นไง
หมอนี่แม่ ที่หลายของ
ผมเข้าไปนัว
อืม
นั่น
ตามมา
ได้ไหม
มันเผ็ดเนาะมันเผ็ดโดดเนาะมันไม่นัวอันบริษัทบ่นัว
ใส่เองได้เติงเจ้าบ่ทันได้ชิม
หมอคอยหูแล้วคอยหูจัก
ตันตันได้โพดแล้วตัน เฮาย่านนะเด้
มันบ่นัวอีหลีบ่นัว
เฮาย่านนะเด้ตัวเห็นตัวใส่นี่
บ่มีใส่แกงป่าเด้อ
ตะกี้มีแต่เฮาห้ามตัวโอบอกตัวใส่บัดนี้ซุมื้อนี้เฮาห้ามตัวว่าอย่าใส่หลายโพด
เออแสดง
บ่ทันได้ชิม เดี๋ยวว่าพ่อเองพ่อ
พอพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เออมาเฮาคนชิมมาเฮาฮู้รสชาติ
เอาไปมาหมู่ตัวก็ติดน้ำหมู่เฮาหมดแล้วสิบอกให้
มันใส่ลอยมันก็บ่แซ่บไหม สากกระเบือใช่ไหมล่ะ
เอา เอาแล้วแล้วก็
มีนางเนาะต้องสิขาดตุ
พอ จีหนังใส่กันบ่ดังไฟที่ล่ะ มาทางนี้บัดพี่น้อง
อ้าวพริกแบบ
ตำพริกใส่หยังใส่แกงปลาบ่
ใส่แกงปลา
ปลาเฮาลายไปไหนปลาเฮา
พ่อใช่ไหม ไรเติบ
อิ่มบ่
ยิ้ม ยี่นั่งน้ำ
ข่อยเป็นตะกะหิวแม่มื้อนี้เป็นหยังวะเฮ้ย ผิดแปลก
ที่นี่เจ้าเคยกินข้าวเลย
ข่อยผิดแปลกเลยข่อยคิดหิวแต่ข้าว
ตั้งไว้สิบทาง
ข่อยสิอ้วนบ่เนาะ
ทานอยู่ใช่
ต้ม
เอาบักผักมันมานั่นเลยเท่า
ตะไคร้ต้มข่าไว้ก่อนพี่น้องจังสิเอาปลาลงให้น้ำเดือดก่อนครับผม เหมือนแรงมื้อนี้แกงปลาครับ
น้ำเขาก็
เอาน้ำอันนั้นบ่เย็นบ่น้ำกินบ่เย็น
ล่าง
โอ้บ่ว่าสิไปเอาน้ำแล้วมาใส่เฮ็ดน้ำมันต้ม
เด้วต้มเลย
เฮาก็งงอยู่นี่
เฮาก็บ่ได้สกปรกปานนั้นน่ะเอ้ยว่าก็ได้
ตำใส่กระติกโดดนี่
ฮะ
ตำลงไปกระติก
ตามบ่
เออตำปูปูตำตำสุกไหมนึกออกว่า
ตำเพราะตำ
เออ
มันสิที่เขียนในตาบ่
นะปูปู
เวลาตำพริกงมสิแหม
โอ้บ่กลัวตอนใหญ่บัดนี้
ตำพริกก็ให้ได้บอกให้โอ้ยพริกขี้เรียนเข้าตาดอกบ่แม่นหยังดอก
อ่านั่นน่ะ
อู้บวงใหญ่ก็ได้คือซะตักอันนี้ละ
น้องจอง
เออตักไปก่อนตักทุบใช่ไหม
ไปเห็นพริกหลายมันก็ใส่หลายแล้วมันกินบ่ได้เลยแม่
มันจังบ่ข้าวใส่รส
บ่เฮามักเผ็ดๆเด้เมื่อบาน
เฮาแฮ่งว่าสิให้ตัวเฮ็ดขึ้น ต้มยำแบบเขาหั่นพริกใส่ทุบพริกหน่วยใส่แหม
น่าเมื่อบานเนาะข้าวปลาเฮาเฮ็ดกินแบบ บ่เผ็ดบัดนี้เจอเฮาเฮ็ดเฮาว่าเฮากินเผ็ดเด้อ
อืม
อืม
เรากินเผ็ดบ่อยากได้เราคิดขาบคิดขาบ
ว่าเนี่ยเขาผัดหมูป่าน่ะพี่เอากินเผ็ดบ่ได้เพิ่น
เราว่าเผ็ดเอาตาย
โอเค
ที่จริงมันเผ็ดจั่งซั้นล่ะมันแซ่บหมูป่าแต่ว่ามัน
เมื่อเมื่อผัดปลาดุกก็คือเผ็ดจังซี่เลยน่ะมันแซ่บ
มันเจ้าใส่ผักอิหยังหนูมันบ่แม่นว่าผัก ปกติผัดหมูป่ามันใส่แต่พริกแกงซื่อแม่นบ่ ใส่บักเขือเป็นมันบ่หรือจั่งใด
เขาใส่ถั่วมันบ่มีผัก
อันนี้ใส่ถั่วมันก็เลยกลายเป็นแนวไหนบุ
ผัดหมูน่ะบ่
อืม
ข่อยบ่กินตากินแต่ตอนทั่วข่อยมัก
ถั่วเขาหวานนั่นนี่เนาะ
ห้ามสิกินกับน้ำยาบ่มี เขาเจ้าผู้เฒ่ากินก่อนเนาะเบิด
เออ
ล้างปลาใส่หม้อแล้วครับ ใส่ผักกินขมน้ำนะครับ แกงปลาเฮามื้อนี้
เฮ็ดประมาณถ้วยหนึง
ประมาณถ้วยหนึ่งว่าซั่น
มีมันมีนั่น
อาหารแซ่บอีกแล้วครับพี่น้อง
ตีนั่งนะ
ปลาอะไรมาจากบ้านครับเพราะว่าตอนนั้นเฮาเมื่อบ้านบางปีใหม่เฮาไปสูบ มีแต่ปลาคอใหญ่ครับแล้วก็เฮ็ดมาเป็นแบบนั้น
นี่ ตามมา
ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้อง ส่วนหนึ่งมันเถอะเฮาเฮ็ดมาเป็นแบบนี้มาเลยสำเร็จมาเลย เฮาจังบ่ได้มาคั่วอีก
ตัก เอาคามลงไป
โอ้น้ำฟดดๆๆแล้ว
เอาใส่ปลาเลยเด้อ
ใส่ใส่ใส่
อันตัวตอนใหญ่เด้อ
ก็มันเอากระมังไปให้ยายอังล่างอันนั้นได้ล่างผัก
ใส่เลยอย่าไปคนมันนะบัด มันจะคาว
ล่างผักแกงขมเลย
ตำราตำราเขาว่า
กินผักแกงขมเลยกินได้เลย
ล่างขึ้นเบิดเลยอย่างเลย
เรียบร้อยพี่น้อง
ใส่ปลาแดกก่อน
ใช่ร้ายเด้อ
มาเห็ดเองไม่เขาหายเด้อ
ใส่ปลาแดกจักหน่อย
หอมจุ๊จุ๊แม่แม่ติดบังละ
ก็มันบ่นัวใส่ปลาแดกขวดอีกเด้อเฮา ใส่ตัวในยามมันบ่แซ่บ
พี่เข้มนิดๆพอแล้ว
เฮ็ดโดดนี่เฮ็ดมันนวลๆล่ะ
เฮ็ดมันนัวๆ
เอาผักเก่งขมไปล้างอ่าง อีกกระมัง
เราล้างแล้วบ่
เอา ฝาปิดบัดนี้เรียบร้อย
ถ้าเราใช้ชูรส
ปรุงได้บ่ใช้ได้ท่าน
ปรุงเลยนะ
ปรุงได้ทีเดียว จบทีเดียว
แจ๋ว สุดยอด
กินเพิ่มขึ้นทุกวันเลยเนี่ย
รู้สึกว่าเธอจะติดเหมือนพวกเราเลยนะ
นี่คืออันแต่ก็หัวอีกอีกปลาแซงแล้วเฮ็ดกินใส่
พอพอจะไปค้นมันปิดไว้
คำตาลใส่แต่ชูรสพอกัน
กับข้าวเฮามื้อนี้พี่น้อง นี่สองสามอย่างครับ เอาพี่น้องนี่ หนังครับสิกี้หนังน้ำครับ คาราบาวด้วยไฟพี่น้องคาราบาวด้วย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 ไฟนี่ ได้หนังมา กำจันลาจันน้ำมาแต่บ้าน บ้านเขาเจ้ามันหลาย กำลังจะติดเตาครับ
นั่งกับคู่มือนี่ก็แพง
โอ้มันก็เป็นตามเศรษฐกิจมันน่ะเนาะ ตามยุคตามสมัยมัน
ตะกี้ตองหนึ่ง ตองหนึ่งเท่าไหร่ก่อนเนี่ยตองหนึ่งตะกี้เนี่ย
สามสิบบาท ไทย
โอ้ย
เอาอะไรเงี้ยเน็ตเบาอยู่เมื่อนั้น
มัน กูเมื่อในสามสิบบาทเออตะกี้นะมันบ่แพง
ตองละสิบบาทหนึ่งตะกี้
โอ้ยก็แม่นเนาะตะกี้เนาะ
เนาะอันนี้บ่พี่ยัง
บัดเดี๋ยวนี้ไปบัดเดี๋ยวโธ่
<laughs>
ไม่มีแต่แนวแพง
ได้มาบักหลายครับหนัง
ซื้อเท่าไหร่ เบิดสามคนสี่คนอ่ะเบิดเบิดอยู่สามแสน
กินเบิดปีพี่น้อง
สามแสนกว่าสี่แสน
สุดยอดเลย ทำจันน้อยกินกับข้าวยำมาเช้ากีทุบทุบ ข้าวเหนียวยำเช้าแซ่บเด้อครับผู้ใดแขวดีวะสำหรับคนแขวดีเนาะ
น้ำบวกไม่ใช่ว่ามา
คุณนะ วงง่ายบ่
บวกน้อยนี่แหละเอาไปล้าง
เปิดมีดดูสิปะโถ
ดูข้าวอบ
น้ำก็เจ้าไปเลย
เอาใส่ผักขมนี่ได้บ้าง
หอมสิวะ
ซึ่งหนักก็ใส่ผักขมนี่
เอามา
ต้องได้รสชาติไม่จำใส่ผักชี
เออ
ชิมกันนะนี่
เพราะว่าใส่ผักขมมันติด
ปลามันก็เดี๋ยวก็สุกแล้ว
บ่พอเกลือ
อย่ามา
บ่พอซื้อรสอ่ะ
เบารัดไปกวนได้เดือน
หนัก บ่พอปลาแดกนะเลย
อ๋อไปแดกกระยอดตรง
ใส่กับตัวนั้น
มันถ้าไม่ได้ใส่ปลาแดกขวดมันบ่ถือใจมัน
มั่วถึกใจมัน
มันต้องผสมกันใส่แต่ปลาแดกน้ำบ่แซ่บ
เออใช่ไปเถอะ
แต่บอแจ้อย่าออกกำลังมือ
<laughs> ครับนั่นแหละก็ใส่เกลือมันจังน้อยมันจังนัว เกลือนี่เฮ็ดให้
เห็นแกงอันแกงสมยายตุว่าแซ่บบ่น่ะ
กับข้าวนัว
แซ่บอยู่เด้
น่าเห็นป่ะ
หวานๆอยู่ของเรา
กับข้าวมันต้องใส่เกลือมันจัง บ่ได้ปรุงยากนะใส่เกลือลงไปแต่ว่าจะใส่หลาย
ก็เลยใส่
เสียไหมบ่
ใส่หลายมันเค็ม
เออใส่เลย ใส่ผักขม
ชิมในรสชาติก่อนเจ๊ เจ้าเสียมดู
ให้ชิมอีกแล้ว
บ่พอสุรสบ่วะ
ว่าเถอะหัวโลนอยู่นี่
เอาความนัวไว้ก่อน
พี่น้อง ชิมอีกก่อน
เอาสวยมาไว้ได้เอา แบบแล้ว
ใส่บังคับอยู่แน่นึง
ใส่มะขามอีก
บอกด้วยต้องใส่ผักขาม
ใส่เลย
บ่ใส่มันข้าวๆตัวเต
เอานี่ใส่ผักแกงขมแล้วมัน
ใส่ลงไปใส่ลงไป
มันตัดกัน
ผมมาตัด
อืมบ่ตัดมันเขาเคยต้องใส่ส้มได้แกงป่า ออมห้อยก็ใส่ส้ม
ว่าหันก็ใส่บอกเว้น
บ่ได้ใส่ ลืม
เอาพักกันกลมลงมานี่ปิดฝาเดี๋ยวเดี๋ยวจบ
สุรสบ่ใส่บ่
พอแล้ว นัว
ยังเลยนี่
ไม่ไม่สิหรอกมันเป็นหยัง
ป้าหลายขนาด
ใส่รถ
มันบ่หลายผลบ่มันสิกินบ่เบิดเนาะนี่
อืม
เอาซ้ำเดียวพอเออเออพอพอพอซ้ำนั่นล่ะ
เอาไว้ลวกน้ำเจ
เสียเขาหลดบางเว้นก็ยังเย้าเหล้ายังบ่กินเนาะ
ปลากินจนเบิด
ต้องกุเลได้นี่
โคเรลงมาแกนี่เออ
คนเลย
แล้วมันยุบแล้วก็พ่อ เอาไว้เฮิงมันคมด้วยนี่เอ๊ะบ่มันยุบนิดเดียวบ่ ใส่วะ
เฮ้ย
โอ้ยมันสิขม
พ่อพ่อกับพ่อคนนี้
ชิมมันก่อนแหน่ คันเฮาว่าบ่แซ่บแล้วมันมันสิบ่เบิดคันเฮาว่าแซ่บมันเบิด
คือออมหอยบ่
แล้วกินน่ะ
คือออมหอยนะแซ่บนะเว้ย
เอาพี่น้องมารอกินกันครับจมให้กันพร้อมคุ้มกันพร้อมให้แนวกินก็ได้ม่วนม่วน เป็นไรบั่นขมบ่
บ่นัวว่ะ
เอาใส่
อันนี้ไม่ซิมดู
จางเกลือ
คือเห็นใส่เกลือหลายเทียแล้วเนี่ย
เกลือนิดเดียวหนึ่ง เจ้าเจ้าจืดสำหรับบ่ค่อยนะโอเคได้นี่แต่เจ้านะบ่ บ่นัวคือออมหอย เกลือบ่ จะหน่อย
พ่อละมั้ง
พอบ่
ฮะ
พอแล้วพอ
เอาแซ่บเด้อเอาแซ่บเด้อถือใจเด้อ
มันจะมันจะเค็มเด้
ใส่รถนี่ ไปวันนี้พ่อเราละวันนี้กินแล้วแซ่บแล้ววันนี้ รอตักวันนี้พี่น้องไป คาราบาวลุยไฟทุบแล้ววันนี้ทุบแล้วกลับมาทางนี้พี่น้องกลับมาทางทุกคาราบาวลุยไฟครับ จีหนังกินกับข้าว ใช่ไหม
เอาตามมามา ไอ้จริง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 ดีวะ
ตามนี้เนี่ย
อืม
ได้ได้
แซ่บ เนาะ อืม ครับ
รอบเดียวจบ
อืม
ปิดตำนาน
ไปวันพี่น้องเรียบร้อย อืม
สีสันเด่น
เอากินบันเฮา
กินนะ
กินมึงน่าจับบ่
อืมฝั่งมัน
จับบ่แก้ว
ครับ
บ่เสียบจังได้ ไปซื้อมาใส่สองเทียพุ่น
ปลาแซ่บ แกงปลา
ต้นตอนปากของใหญ่พี่น้อง
แกงปลาปลาเค็งขม แล้วก็เอาจานฝามาทายกันสิก่อน
ขมอำลำ
เนี่ยคอมเรา
ขมป่ะ
แซ่บพอดี
อืมนกเอี่ยง
แกงปลาแต่ปลาเค็งขมมาได้พี่น้องกินของน้ำกัน
นอนเลย
ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่
เป็นร้อยเลยนั่น บินมากครับ
อ้าว ที่อย่างไร
เอาป่ะ อ่าตัวแขวนี่ตัวนี้มาหยาบ เฮาก็สิบ่เลยอมเอาหลุมว่ะ
รัฐบาลมันนั่นจริง
หยาบไหม อืม
โอเค สุดยอด
ใบเขียวรถแล้วแก
เขาไปต้มโยมแต่ว่าอุ้ยพ่อพ่อ
จำแก้วใส่น้ำเพียง
เปื่อยเขาก็ลงมาเลย
แก้วแซ่บจับแก้วนั่นนี่แซ่บเลยว่ะ
เริ่มตำตำมาเพื่อยายกิน
ที่สมอ่ะ
นะ
เอาตั้งแต่เป็นไงเมืองการกันยังถือใจเจ้าว่าเอาตำให้กูหน่อยนะกู จะเอาปลาร้าไปให้
จะยังไงเห็นหน้าแล้วมือน่ะก็ยังเล่าห้องอยู่ว่าเฮาเฮาไปแบบนะครับ
บ่ บ่ บ่
ขอแล้วแล้วเฮาไปแบบนะครับ
เฮ้ยทำ
อืมเจ็บเจ็บอะไร
ให้กูหน่อยนะ แบบนี้กูจะเอาปลาร้าไปให้เอาพริกไปให้แล้วยังวะ
เจ็บอะไร อืม
มันคลุกกับข้าวเจ้าแซ่บ
อืม
เบอร์ละเข่าตึก
เอ้า
ยังบ่เอาบ่
มันในไทยพริกตาแดง
น้ำก็บ่เหนียวไปได้เด้
อ่า
ไปอยู่นะเขาไม่เคยกินแก้ว เนี่ยอื่นก็ไม่กิน เขามากระตุ้ยแก้ว อยู่ในเราก็ยังกินเขาแก้ว
อยู่บ้านไปจังซี่แหละ
ที่มันหรือว่านี่
ไปหมดเพื่อน
ไปอย่าง
อืม ของกูขมแฮงว่ะ
ไป มากระแทก
ขมแบบ ขมแบบบ่แซ่บไม่ให้ผัดฝาดนะ
ต้องบอกตัวแล้วมันตัวใส่เบิดมันบอก
ยั่งอยู่
ดีนะบ่ใส่เบิดว่าหั่น
เฮาบ่เสียกันยังวะ
กินแต่ตอนไม่ได้บ่
กินทานกิน
ชูสแกงบวบอะไร แกงจะบวบมันก็แซ่บว่ะ แซ่บผักอีตูพร้อม
อันนี้ก็แซ่บอยู่ต่อใส่หลายโพด
ดีนะบ่ใส่เบิด
ขมจนเฟื่อนเนาะ
มันแบบพวกฝาดเนาะขมแบบ
ผู้เฒ่ามักเลย ขมขม
พวกนี้ก็บ่มีหัวปลาเขา
ฮะ หัวปลา ไอ้หนู
อืม
เก็บข้างกระต่าย นังง่ายโห
ตัวก็เรียกว่าหนาเพราะว่าหนาไหนไว้เจ๊แกงผักกีเหล็ก
ยังมีอยู่ โตทีมันเปียกเลยอ่ะจะเปียก
เอาตัวหนาไปเจ๊แกงผักกีเหล็กมันต้องแซ่บ ตัวบางกี้ก็เผา เจ้าเขาโหลด แขวมันจังบ่เลย ใส่งานแห้งหนัก กีนังกับเขาพี่น้องแซ่บ ทำตันกินยำบุย
โอ้ยมีนางกับแจ่วเลย เขามีอาหารดีเลยดีกว่า
ไอ้
มันก็ดีปะนี่ล่ะ กีหนังกับแก้ว เฮาว่านะ
ถือเด้
สำหรับเฮานะเฮาว่าอาหารแซ่บนะ
หนังมันบ่ได้ถือเด้ <coughs> มันเฮ็ดยากความเด้หนัง
เพื่อใหญ่มากแร่อีก
อืม
แล้วมามักอีก จักมันจะเข้มจักมันจะจาง
เออ
อันนี้หวานดีอ่ะ
เขาเจ้าใส่เกลือเป็นกระท่อ
ตากให้มันแห้งอีก
กินหนวดเพิ่นเฮ็ดมาให้เฮากิน
ชื่อยังว่าโอ้ยนี่แก้ว
อย่าว่าแพง
เอาว่ะ ต้องไปเลือกดู
คอยซื้อบ่เจสิบมัดเขาให้เขาแถมไปดิ เขาก็แถมอีกบ่แถมคนบ่ซื้อเขาไปซื้อร้านอื่นเขาแถมให้
บ่ อย่างนั้นหนู
สุดยอด
แถมบ่แถมบ่ไหมค่ะ แล้วบอก
เอามา
แย่งไปกินก่อน
บ่เจ้าก็กินได้คมๆนะ
อืม
เป็นไข่เป็นไอ
มือเกี่ยว
ที่ได้
จากมันอย่างแย่งแล้วก็กินดู
ของคมๆเลยเฮากินเด้
เออมันกินบ่หมดหรอกมันหลาย ตัวนี้
อร่อย อืมก็
กี่มันต่อ กี่มันกินเด่น
แต่มันมาจีบ่ให้ซื้อมันแต่มาเต็มโดน
ก็ถือมาได้หรอนั่น
บอกคือมันก็บอกเกินไปบันว่าอย่างมันทำไมอย่างแค่สิว่างเหมือนผมเนาะ
ไผมันแห้งบ่ มันก็จะว่าไผมันแห้งมา น้ำเป๊ปซี่เขาแช่ไว้คืนหนึ่งเลยน่ะ เราจังมาตาก
เขาจะแช่ร้านมันจะขวดมันสิหลังหนาปะเนี่ย
หัวกลายอยู่เด้บอกขนาดน้ำจนดับ
ว่าเป็นโตน้ำมันก็สี่ขวด
เขาจะว่าแช่เป็นอาทิตย์มาเขาจะออกมาขาย
ขึ้นเดี๋ยว
ฮะ
ขึ้นขึ้น
ขึ้นเดียวทำบ่
เฮ็ดในเฮือนน่ะคืนเดียวแช่ไว้
ขึ้นเดี๋ยวก็เหลือ
น้ำมักตาก
จีเห็นจะพ่วงนะอีกจะเทิงพ่วงนะ
แล้ว นะ
มีนังพันเองนะสัน
หนัง
เอาตัวแห้งก็ตัน มันจะคอยตัวบางๆอ่ะตัวบางๆน่ะ
เอา เอาตัวบางตัวบาง ตัวน้ำ
กี่ร้ายมาเนี่ย
เอาไปใส่อันนั้นไม่ใช่แกง
บ่
ไอ้ต้นน้ำไงเออ
ผักขี้เหล็ก
มันบ่
มัน
นั่งเอาประมาณสามอัน
นั่นก็กิโลสามสี่หัว
เอาสามหัวก่อน
อันนี้เจ้าเผ็ดนะแซ่บเลยเนาะ เฮาเคย
รอบที่สามเนี่ย
เจ๊น้อยเฮาเคยซื้อส้มบักเสียนแล้วมันเฮาใส่ชูรสเพิ่มไหมมันบ่แซ่บมันบ่นัวไหม
ยังเห็นรอบที่สามเดียวไม่บันเขาหันสามรอบ
เจ้าคือบ่คันผักเสียน
เขาเขียนบ่มี
อันมันเสี้ยน
เออ
คือบอกมาจากบ้านนะ
บ่เห็นเผือด
<laughs>
อันนั้นเจ๊คันผักเสียนเฮาปั้นน้ำมันออกบ่แล้วก็ใส่ชูรส
อืม
ขยำขยำมันแซ่บ
ผักเสี้ยนสมัยนี้หายากเด้เนี่ยอยู่บ้าน บ่คือสมัยก่อนสมัยก่อนเขาเจ้าสิปลูกไว้หัวเฮียน
น้ำก่อน
ปลูก ไว้หัวเฮียน
เบิด ยังก็เบิดเนาะ
เป็นตาอ้วนเนาะหมู่เฮาก็ได้กิน
กินมันแซ่บมันห่วงอะ
กินอยู่เบิดมื้อโลดกันวันหยุด
กิน กินยังก็เบิด
เอาพี่น้อง คลิปนี้ ก็สิฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ กินข้าวอิ่มแล้วครับข้าวแลงไว้เลยปิ้งมันต่อได้บัดนี้ ที่ หนังกีต่ออีกกินกับข้าวว่า แซ่บบ่ท่านหนัง หนังแซ่บดี หนังมาจากฝั่งลาวพี่น้อง ทำตันว่าเอามา เพิ่นไปบ้านมาพี่น้องเอ้ย ได้ของมาฝาก หอยกับอันนี้ล่ะ กับหนังเนี่ย เอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผม ขอบคุณในหลายที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์นำ
นี่ ดาวเคียงนะครับสาไปเลย
ขอบคุณครับสวัสดี สบายดีครับผมผลอิ่มนะ